สวัสดีครับ อยู่กับ Turbo Nova ครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์คนขับรถนะฮะ ว่าเขาต้องเตรียมพร้อมอะไรก่อนฤดูอ้อยนะฮะ คนนี้คือ จอมขมังเวทครับพี่ออสครับ พี่ออสครับตอนนี้เช็คอะไรอยู่พี่
ใส่มันคลัตช์ครับ
น้ำมันคลัตช์เหรอครับ อ๋อ ไอตัวฮีโน่เนี่ยมันต้องใส่ตรงนี้เนี่ย
ครับผม
อ๋อถ้าเป็นรุ่นอื่นใส่ตรงไหน
ข้างหน้าครับ
ข้างหน้าอ๋อ ถือว่าสะดวกไหม เนี่ยครับคนขับครับ โอ้ไปลากอ้อยแล้ว นี่ครับ คนขับรถนี่ถ้าจะเอาใจเถ้าแก่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าแค่ขับรถเป็นนะ ต้องดูแลรถให้เถ้าแก่ได้อย่างดีด้วยครับ เถ้าแก่ไม่ต้องบอกครับ แกรู้ว่าแกต้องทำอะไรครับเนี่ย ตอนนี้เราใช้ขาเบิ้ลเครื่องเนี่ยเพราะอะไรครับ
อารมณ์ครับอารมณ์
เอาลม เอาทำอะไรครับ
ทุกอย่างเลยครับ
ทั้งเบรกทั้งพ่วงทั้ง อ๋อ คือถ้าลมไม่เต็มนี่รถเบรกไม่ได้นะฮะ ก็จะมีเกวัดของเขาอยู่ คือถ้า ตัวแม่ไม่มีลม ก็ส่งไปหาตัวลูกไม่ได้ ถ้าเบรกแต่ตัวแม่เนี่ยตัวลูกมันจะกระทุ้งครับนะครับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนรู้แล้วก็รู้แล้วนะสำหรับคนไม่รู้ก็ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นตัวไหนพี่ฮีโน่ไอ้ 3M ไหม หัวมันอ่ะ หัวคาซี 3M
ไฮเทคไฮเทคไฮเทคครับ
อ๋อนี่เป็นสิงห์ไฮเทคเนาะ สิงห์ไฮเทคนะ เป็นสิงห์ไฮเทคนะฮะ โอ้ยแต่ว่าเครื่องมันไม่ใช่ได้พี่เนี่ย
พีซีครับ
รหัสอะไรพี่ 21 เนี่ย
PSC
P7C เท่าไหร่แรงพี่
3 2
320แรงนะฮะ แกเพิ่งกด ดัมลูกลง เนี่ยครับคือการ รถ เนี่ยต้องลองทุกครั้งอ่ะเนี่ย ดัมแม่ดัมลูกว่าลมมันจ่ายไหมน้ำมันไฮดรอลิกมันจ่ายไหม เนี่ยเดี๋ยวแกต้องลงมาอีกฮะ เนี่ยปึ๊บแกต้องลงมาอีก นี่ มันอยู่ไหมดำอยู่ไหม เดี๋ยวเราจะมาพามาดูครับว่า พี่ออสเนี่ยแกจะเช็คอะไรบ้างนะก่อนแกจะไปวิ่ง เนี่ยครับคนขับที่ดีครับ เท่าแก่ไม่ต้องบอกครับเมื่อก่อนเนี่ยพี่ออสเนี่ยแกก็วิ่งลากอ้อยเองนะ เมื่อก่อนเนี่ยแก มีฟูโซ่นะพี่เนาะ ฟูโซ่195ของพี่ออสเนี่ย ตอนนี้ก็ มาขับให้เท่าแก่ฮะ ตัวนี้เป็น ฮีโน่สิงห์ไฮเทคครับ วางเครื่อง P11C 320 นี่ฮะ ไม่ต้องบอกครับเท่าแก่ไม่ต้องบอกนะ รุ่นนี้แล้วแบบเช็คเองเลยฮะ คือถ้าแกไม่เช็คเองเนี่ย ปัญหาก็คือมันไม่ใช่ปัญหาของเท่าแก่นะปัญหาของตัวเองอ่ะ แกอาจจะไปนอนกินข้าวลิงตรงไหนก็ไม่ได้ก็ไม่รู้ ถ้าแกไม่เช็คนี่เรียบร้อยเลยอันนี้คืออะไรพี่ มันคือเสริมอะไร เหมือนมอเตอร์ไซค์ต้องใส่2 ทีอย่างนี้นะ
หัวเชื้อหัวเชื้อ
หัวเชื้ออ๋อเขาเรียกหัวเชื้อเนาะ นะครับ ยี่ห้ออะไรเขาไม่สนับสนุนเราไม่โฆษณา โอ้โหคัสซีนะดูคัสซีนะ คัสซีใหญ่มาก คัสซีใหญ่มากฮะ รถที่ยกดัมอยู่เนี่ยเราเข้าใกล้ไม่ได้นะ เข้าใกล้ปุ๊บนี่เรียบร้อยเลย ปกติต้องมีหมอนรองนะหมอนรองดำนะ ขณะนี้อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ อำเภอละหารทรายตำบลตาจงนะ นี่ครับลำโพงเพิ่งเชื่อมใหม่ๆเลย ปีนี้เท่าแก่ วิ่งอ้อยตัดครับ เฮ้ย โอ้ แกลงน้ำแล้วฮะ ลงน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ เราจะไปสอบถามพี่ออสครับว่ารถ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าพร้อมวิ่งหรือเปล่านะไหนว่าแกจะ นี่ครับ นี่ครับประเพณีไทยตามความเชื่อนี่ครับนี่ครับสุดยอด รถพร้อมวิ่งครับพี่ออส พร้อมวิ่งครับ เหมือนแกลังเลลังเลนะตอนนี้
ซ้อมเรียนไป
นี่นะ
ยังไม่ค่อยเข้มข้นอะไร
ขอกินน้ำชาก่อนครับตอนนี้น้ำชา นี่ครับคันนี้ก็จะครับ ใครเห็นทักทายได้ครับ โซนสุรินทร์ วิ่งออกไปจากบ้านเรานี่แหละทหารทรายนะฮะ ตอนนี้ก็ คนนี้ครับคนนี้คือเถ้าแก่ ตัดเหล็กเอง ซ่อมเองเชื่อมเอง นี่ครับเถ้าแก่ เสื้อแดงนะฮะ นะครับ มูลค่าไม่น้อยครับมูลค่าไม่น้อย ตรงนี้ก็จะเป็นโรงปุ๋ยนะครับใครสนใจนะครับปุ๋ยพันธุ์ดีนะครับปุ๋ยเคมี ครับผมครับครับ ปุ๋ยเคมีสนใจ <laughs> ครับ นะครับใครสนใจปุ๋ยเคมีนะครับในเขตละหานทรายเรา ราคาย่อมเยาครับ นะ ราคาย่อมเยา อยู่ที่โรงปุ๋ยของเรานะ ของเถ้าแก่ ไม่ <laughs> ใช่ของผมอะของเถ้าแก่ เนี่ยฮะปุ๋ยเยอะแยะครับ นี่ต้องการอะไรครับ บอกได้แวะเข้ามาทักทาย กินข้าวกินน้ำกันได้ก่อนแล้วก็ สนใจราคาก็ค่อยว่าคุยกันเนาะ วันนี้ก็ เป็นตอนบ่ายๆแล้วเดี๋ยวก็จะมี ทีมงานที่เอารถออกไปนะฮะคือพี่ออส จะขับรถคันนี้ไป เป็นคนขับรถประจำนะครับ นี่คือพี่ออสนะฮะแกจะตรวจเช็ครถครับ แกจะเดินวนรถอย่างเงี้ยประมาณ30รอบครับกว่าที่แกจะออก เพื่อให้แน่ใจว่านี่ครับเช็คสายลมฮะ สายไฮดรอลิก นะครับ ครับฝ่ายทีมงานก็จะมีนะฮะเสี่ยโจ้นะฮะเสี่ยโจ้คนเสื้อสีน้ำตาลนะฮะ จะเป็นผู้ช่วยของเถ้าแก่นะฮะ ทำเองทั้งหมดครับ ตั้งแต่ตัดยันเชื่อมครับ นะครับ จริงๆคนวัยนี้มีวุฒิภาวะประมาณนี้ ประสบความสำเร็จประมาณนี้ควรจะได้พักแล้วแต่แกไม่พักครับ แกสอนน้องๆว่า จะพักก็ต่อเมื่อตายครับ ทุกวันนี้แก จะมีทองสัก20 บาท30 บาทคล้องคอก็ได้แต่แกไม่ทำครับ นะแกไม่ทำ แกไม่ทำ มีทุกอย่างครับ มีทุกอย่าง นะครับ นี่โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยว <coughs> รถวิ่งอ้อยผ่านมาเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับสวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับ Turbo Nova กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยอยู่โซนละหานทรายบ้านกวดบุรีรัมย์ครับ